คนสุรินทร์รักชาติแห่ตะเพิดแม้ว จวกพฤติกรรมทักษิณและเศรษฐาเริ่มออกลายเหิมเกริม อีกคนนั่งค้ำหัวพระ อีกคนใส่ยีนถวายพระพรเรียกได้ว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นค่ะก็มีเรื่องให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่พัก อย่างล่าสุดค่ะก็ถูกพูดถึงอย่างมากจากกรณีที่กรมราชทัณฑ์ค่ะกำลังจะดำเนินการออกใบสุทธิหรือว่าใบสำคัญการปล่อยนักโทษเด็ดขาดที่พ้นโทษให้หลังจากที่จะพ้นกำหนดเวลาการพักโทษในเดือนสิงหาคมนี้แต่ก็เป็นประเด็นค่ะเมื่อดันมีการไปเรียกใบสำคัญปล่อยนักโทษว่าใบบริสุทธิ์ตามภาษาพูดค่ะของบรรดาผู้ต้องขังในเรือนจำซึ่งแน่นอนว่าเมื่อประชาชนคนไทยค่ะได้ยินคำนี้ก็รู้สึกไม่พอใจเหตุเพราะค่ะตั้งแต่นายทักษิณกลับมารับโทษและก็ได้รับการพระราชทานอภัยลดโทษนายทักษิณก็ไม่เคยได้เข้าไปจองจำในเรือนจำเลยแม้แต่น้อยซึ่งก็ยังคงค่ะเป็นข้อกังขาในเรื่องนี้และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะก็มีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วเมื่อนายทักษิณค่ะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อไปเป็นประธานค่ะในโครงการบรรพชาอุปสมบทพระ สามร้อยสามสิบสี่ รูปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวณวัดสุวรรณวิจิตรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์โดยทันทีที่ไปถึงค่ะก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ภาคอีสานใต้มารอต้อนรับแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีกลุ่มคนชาวสุรินทร์มีการลุกฮือขึ้นมาไล่ตะเพิดชูป้ายไล่ไม่เอาคนโกงความยุติธรรมโดยในโลกโซเชียลค่ะต่างก็แห่แชร์ภาพที่ชาวสุรินทร์ค่ะได้มีการนัดรวมตัวการสวมใส่เสื้อสีเหลืองที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางพร้อมกับมีการชูป้ายค่ะขับไล่นายทักษิณเช่นคนสุรินทร์รักชาติไม่ต้องการคนจุดๆๆอย่าทะนงว่าตัวเองเก่งกว่าใคร ทำแต่เรื่องจุดๆๆให้คนไทยเดือดร้อนคนสุรินทร์ไม่ต้อนรับเรารังเกียจคนโกงชาติโกงแผ่นดินไปอยู่ในเรือนจำได้แล้วคนสุรินทร์ไม่ต้อนรับนักโทษชายที่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเป็นต้นเมื่อภาพดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมชาวสุรินทร์กลุ่มนี้เป็นจำนวนมากเช่นพี่น้องชาวสุรินทร์สุดยอดต้องไม่เอาคนโกงชาติโกงแผ่นดินเกิดขอบคุณคนไทยชาวสุรินทร์ที่รักชาติบางคนค่ะก็มีการแนะว่าอยากให้แสดงพลังทุกจังหวัดเลยค่ะใช่ค่ะอยากให้พวกเราคนไทยที่รักประเทศที่รักชาติทุกๆจังหวัดมารวมตัวกันขับไล่พวกเนรคุณแผ่นดินเกิดที่จะขายประเทศขายชาติบ้านเมืองกันเถอะค่ะอีกคอมเมนต์ค่ะบอกว่า คนมาว่าขนาดนี้อายแทน โดยการลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะมีคนมาไล่นายทักษิณแล้ว นายทักษิณก็ยังโดนจวกอีกชุดใหญ่ เมื่อมีภาพที่นายทักษิณนั่งเป็นประธานในโครงการบรรพชาอุปสมบทที่จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก็มีการนั่งอยู่บนเก้าอี้รวมพิธี ซึ่งก็อยู่สูงกว่าพระที่นั่งอยู่บนพื้น เมื่อภาพค่ะถูกเผยแพร่ออกไป คนก็มีการเข้าไปตำหนิเป็นจำนวนมากถึงความไม่เหมาะสม ไม่เพียงแต่นายทักษิณเท่านั้นค่ะ ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั่งค้ำหัวพระ แม้แต่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีก็โดนตำหนิในเรื่องของพฤติกรรมไม่เหมาะสมด้วย เพราะว่าในวันเดียวกันนั้น กับที่นายทักษิณมีการไปจังหวัดสุรินทร์ นายกเศรษฐาทวีสินค่ะ ก็มีการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อที่จะไปเปิดโครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่งเฉลิมพระเกียรติ ณ ศูนย์สุขภาพเขตเมือง ตำบลสระแก้ว ซึ่งในงานค่ะก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานราชการหรือแม้กระทั่งประชาชนค่ะ มีการแต่งกายสวมใส่เสื้อสีเหลือง และก็สวมใส่กางเกงสีดำตามแบบฟอร์มทางการ ซึ่งก็มีเพียงแค่นายเศรษฐาค่ะ แล้วก็นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่มีการเดินทางไปร่วมงานนี้ มีการสวมใส่กางเกงยีนกันอยู่แค่เพียงสองคน ซึ่งในพิธีนั้นค่ะก็มีความเป็นทางการมาก โดยนายกเศรษฐาค่ะ จะต้องมีการเปิดกรวยถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบด้วย เมื่อภาพค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้าไปตำหนินายกเศรษฐาเรื่องของกาลเทศะเป็นจำนวนมาก เช่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อานนท์ศักวรวิทย์ได้มีการโพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมกับระบุข้อความซัดแรงว่า คนชั้นจุดๆๆแต่งกายไม่รู้จักกาลเทศะ ซึ่งก็มีคนค่ะเข้าไปรุมตำหนินายกเศรษฐาเป็นจำนวนมาก เช่น สะท้อนถึงการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวเลย และมีคนเข้าไปเสริมว่าบอกขนาดของความจงรักภักดี เข้าตำราคนดีเดินตามตรอกคนขี้ครอกเดินถนน คงคิดว่าเป็นคนใหญ่คับฟ้าหน้าบัดสี กาลเทศะไม่มี เป็นใครคะไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งและบางคนค่ะก็มีการนึกตำหนิย้อนไปถึงพฤติกรรมการแต่งกายที่ไม่เหมาะสมก่อนหน้านี้ในเรื่องของถุงเท้าสองสีด้วย และก็มีการจุกแรงว่าเป็นนายกที่ไร้สามัญสำนึกในการให้เกียรติไม่รู้กาลเทศะมากที่สุดที่ประเทศนี้เคยมี อีกคนค่ะก็ซัดเป็นกลอนว่าเธอช่างไร้วัฒนธรรมที่งดงาม ไม่ต้องถามถึงเกียรติและศักดิ์ศรีฆ่าตัวเองยังไม่ให้ไม่ใยดีคนไม่ดีมาครองเมืองหรือไม่ แม้แต่รองศาสตราจารย์อัศวินีหวานจริง อดีตคณบดีคณะวิจิตรศิลป์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ยังมีการเข้าไปคอมเมนต์ว่า ไม่รู้จักกาลเทศะผู้นำเสื่อมจะพาสังคมเสื่อมล่าสุดค่ะเรื่องพฤติกรรมของนายทักษิณและนายกเศรษฐาก็กำลังเป็นที่โจษจันอย่างมากโดยครีเอเตอร์ดังใน Facebook รายหนึ่งค่ะก็เริ่มที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ว่าพฤติกรรมเหยียบสามสถาบันหลักให้ต่ำเริ่มออกลายคนหนึ่งใส่ยีนถวายพระพรอีกคนนั่งค้ำหัวพระนกสองหัวคนเล่นสองหน้ามันดูไม่ยากค่ะพร้อมกับมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลายเริ่มด้อยค่าไปทีละนิดจนคนเสื่อมศรัทธา ทั้งนี้ค่ะพบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายทักษิณค่ะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอันกระทบต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพราะตอนที่นายทักษิณค่ะยังเป็นนายกรัฐมนตรีก็เคยเกิดเรื่องในทำนองนี้มาแล้วหากจำกันได้ค่ะกับเหตุการณ์กรณีภาพคาใจของคนทั้งประเทศที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้นั่งเป็นประธานทำบุญประเทศในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นมูลเหตุทำให้นายทักษิณมีการฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลที่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ก่อนที่ต่อมาค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาได้มีการยกฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุลในคดีหมิ่นประมาทนายทักษิณโดยการโฆษณากรณีทำบุญวัดพระแก้วและหมกมุ่นไสยศาสตร์ชี้ประชาชนทั่วไปสามารถติชมได้ด้วยความเป็นธรรม